สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ มนแซ่บเว่อร์จ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้มากับเมนูอ่อมหอยเชอรี่นะคะ ทุกคนค่ะ อ่อมหอยเชอรี่ใส่ผักกะแยง ใส่ผักอีเลิศพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักอีตู่ มีแต่แนวหอมๆ พี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง โอ้ บ่ได้กินอ่อมหอยโดนแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวเหนียวมื้อนี้ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ กันจ้ะ แจ่วบักพริกผงพี่น้อง แซ่บนัว ข้นๆ นะพี่น้อง ข้น ใส่ข้าวเบือพี่น้อง ใส่ข้าวเบือหลายๆ เลย อ่อมหอยกินยามใดก็บ่ผิดหวังพี่น้อง ข้าวเหนียวตุ้ยลวกข้าวเบือ น้ำนัวๆ ข้าวเต็มมือพี่น้อง ผู้ใดอยู่หนองคาย ผู้ใดอยากกินกะอยู่ครัวสวนปาล์มนะพี่น้อง ติดต่อเลยจ้ะ ร้านอาหารครัวสวนปาล์ม เพิ่นบ่ได้ส่งเด้อค่ะ แต่ว่าไปซื้อเพิ่นอาจจะขายอยู่ ข้าวเหนียวก็บ่ได้ปั้นนะพี่น้อง ข้าวติดมือ น้ำข้าวเบือนัวๆ อาหารอีสาน บ่ได้กินหอยอย่างหนึ่ง เฮาก็อ่อมหอยอย่างหนึ่งกินก็ได้พี่น้อง มันเหนียวเด้อพี่น้อง กรุบๆ แซ่บอีหยัง กรุบๆ หวานๆ หอยหวานญี่ปุ่น โอ้ย แช่น้ำไป 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง จริงๆ มันแต่บ่โดนดอก แต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ด คาเฮ็ดอย่างอื่นอยู่พี่น้อง แซ่บ กินทั้งแซ่บ บ่แม่นหยังนี่พี่น้อง มันมื่นข้าวเบือ มันมื่นข้าวเบือ แซ่บนัวคัก อันนี้เน่า ทั้งกินทั้งมันไปหนาพี่น้อง แซ่บนัวแฮง ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้อมรขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย